สร้างรายได้จากคริปโตเคอเรนซีผม Vee Investor Man ครับ กับการจอย Project CCEX นะครับก่อนอื่นต้องมีกระเป๋า TP เราก็ไปดาวน์โหลดกันเลยที่ Play Store ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ค้นหานะครับ TP Wallet หรือ Token Pocket นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมีโลโก้เป็นสีฟ้านะครับในระหว่างที่พิมพ์ค้นหานะครับ ก็ให้เราสังเกตนะผมเจอแล้วนะครับ TP Wallet ผมก็แตะเข้าไปครับ เสร็จแล้วโลโก้จะเป็นสีฟ้านะครับคำว่า TP ก็กดติดตั้งได้เลยครับ เมื่อกดติดตั้งนะครับ ก็อยู่ที่เน็ตของท่านนะครับว่าเร็วหรือช้านะครับ แต่ของผมเป็น Android นะครับ แล้วก็เน็ตค่อนข้างที่จะช้าจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ก็ ในระหว่างที่รอการดาวน์โหลดนะครับ โปรเจกต์นี้ก็ถือว่า 100% นะครับ เท่าที่ดูมานะครับ มีตัวตนอย่างแท้จริงนะครับอ่ะผมกดเปิดแล้วครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อกดเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปตรงหน้านี้ได้เลยครับ ตามนิ้วชี้ได้เลยครับ เพื่อสร้างกระเป๋าแล้วก็เลือกนะครับ chain นะครับ เป็น BNB นะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้างกระเป๋าตรงนี้นะครับ เมื่อกดสร้างนะครับ เราก็ ตรงนี้นะครับ เราก็มาตั้งชื่อได้เลยนะครับ ตั้งชื่อผมตั้งชื่อเป็น CCX นะครับ ตั้งชื่อกระเป๋านะครับ เป็น CCX เสร็จแล้ว 2 ช่องนะครับ ด้านล่างก็ตั้งเป็น password นะครับ ตั้งเป็น password นะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดนะครับการสร้างกระเป๋าในแถบสีฟ้าน้ำเงินได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด เข้าใจแล้วนะครับ ต่อได้เลย แล้วก็ติ๊กนะครับใน 3 ช่องนี้นะครับ แล้วก็กด สร้าง นะครับ สีฟ้านี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตรงรูปนี้ครับ 12 วลีก็จะ มาโชว์นะครับ กด แถบสีฟ้านะครับ 12 วลีมาโชว์ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไป เรียงลำดับนะครับ1ถึง12 นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็กดนะครับ next ไปแถบสีฟ้า แล้วก็ทำตามขั้นตอนก็คือ แตะที่แถบสีฟ้าได้เลยครับ แตะที่แถบสีฟ้าทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราแตะนะครับแตะตามนี้ได้เลยครับ เมื่อเราแตะแล้วระบบก็จะ pop up ไปหน้าถัดๆไปนะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็แตะแถบสีดำนะครับ เพื่อเข้าสู่กระเป๋า เสร็จแล้วมากดเครื่องหมายบวกมุมขวานะครับ ผมก็จะมาเลือกเหรียญ USDT โดยกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็กดยกเลิกด้านบนนะครับ เพื่อย้อนกลับไป หน้ากระเป๋านะครับ มุมขวาด้านบนจะมีคำว่ายกเลิกนะครับ ก็แตะคำว่ายกเลิกไปเลยนะครับ นี่ครับก็จะกลับมาสู่หน้ากระเป๋านะครับ เมื่อเรากลับมาสู่หน้ากระเป๋าคราวนี้ถ้าเราอยากจะได้เหรียญ ตัวไหนเพิ่มนะครับ เราก็เข้ามาเช่นเดิมครับ แตะที่มุมขวาจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ในระหว่างที่ นี้นะครับก็เมื่อเราได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะ ไปที่ Line นะครับ ไปที่ Line ผมจะสลับหน้าจอไปที่ Line ที่เพื่อนส่งลิงก์นะครับ URL เพื่อเอามาวางใน Token Pocket หรือกระเป๋า TP Wallet นะครับ ผมก็จะคัดลอกนะครับทั้งหมดนะครับ คัดลอกทั้งหมดนี้ ต้องขออภัยนะครับ LINE เด้งมาตลอดเลย ก็มาช่องที่ค้นพบนี่ครับ แล้วก็แตะไปที่ช่องค้นหาครับ เสร็จแล้วเราก็กดวางในช่องนี้นะครับ แตะคำว่าวางแล้วก็ คลิกที่ตัวลิงก์สีน้ำเงินได้เลยนะครับ แล้วก็ กด ตรงมุมขวานี้นะครับ นี่ดำเนินการต่อนะฮะ เมื่อแต่ดำเนินการต่อนะครับ ระบบก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วก็ให้เรายืนยัน แล้วเราก็ใส่ password ของกระเป๋าครับ กดคำว่ายืนยันก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ password ของกระเป๋าที่เรา สมัครกระเป๋าครั้งแรกนะครับ เมื่อเราใส่ password เสร็จเราก็กดยืนยันต่อนะครับ ระบบก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เด้งมา หน้านี้เรียบร้อยนะครับ เข้ามาสู่ โปรเจกต์ของ CCEX หลังจากนั้นนะครับเราก็แตะคำว่า invite friend เพื่อเอาลิงก์ไปแนะนำนะครับ ลิงก์เนี่ยครับก็จะมีทั้งลิงก์ซ้ายและลิงก์ขวานะครับ ผมจะยกตัวอย่าง Copy ลิงก์ซ้ายนะครับ ไปเพื่อนำไป ส่งให้กับผู้ที่เราแนะนำครับ ก็สลับไปที่ Line นะครับ แล้วก็เป็นการ วางนะครับ แล้วก็กดส่งอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการ Register นะครับ Project CCEX เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ดาวน์โหลดกระเป๋า TP Pocket มาก่อนนะครับ แล้วก็ นำลิงก์ผู้แนะนำนะครับ มา วางในช่องค้นพบ แล้วก็ Register เข้ามา ก็เพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปในการสร้างรายได้จากคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ